Oh, you know we are the infinity. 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 Oh, you know we are the infinity.
ครับผมเบนซ์ ครับก็นี่ก็ X6M นะครับ ก็คันนี้ได้จูน stage 3มาแล้วครับ ก็มีล้อ AP Harman รอบคันนะครับ แล้วก็ท่อของ Harman downpipe ของ Super Spin ครับ
คิดว่า X6M คันนี้คิดว่าดังกว่า standard แค่ไหนครับ
ดังกว่าเยอะเลยครับ
โอเคงั้นเดี๋ยวเราไปฟังกัน
แน่นอน
เอาเลยเบนซ์นี้ลองสตาร์ทดูครับ เพื่อจะให้รู้ว่าดังไม่ดังแค่ไหนนะ ตอนนี้เรามีแอปนะครับ เอาไว้สำหรับวัดเสียงท่อโดยเฉพาะว่ามันจะดังกี่เดซิเบล เดี๋ยวไปดูกันครับ
ครับโอนะครับ M4 ครับแล้วก็ใส่ท่อรีบูทแล้วก็downpipe ของ Active Auto Work คิดว่าดังที่สุดในงานแล้วครับ
นั้นต้องลองดู
ลองเลยครับ
You know we are the infinity. Oh, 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 you know.
ไปครับ
เป็นไงครับ
ดังลั่นสะใจมาก
สะใจดีมากเลย
เชื่อว่าเมื่อกี้ คนคงหันมามองทั้งงาน
ใช่ครับหันมามองหันมาด่า
หันมาด่า นี่ขอคุยกับเจ้าของรถหน่อย
ครับผม
คันนี้ยังไงแนะนำตัวนิดนึงครับ แล้วก็
ชื่ออาร์ตครับชื่ออาร์ต
ชื่ออาร์ตนะครับ
F31 Touring ครับ
F31 นะครับ ตัวนี้เป็นตัว wagon
เป็นตัว wagon ครับ
นะฮะทำอะไรไปบ้างครับ
ก็เปลี่ยนเครื่องครับ
เป็นเครื่องเลยครับ
ครับ
เป็นเครื่อง S55
เป็น N55 ครับ
โอ้โหเดี๋ยวขอพาไปดูเครื่องหน่อยได้ไหม
ได้ครับ
ได้ครับ
มึงไปเปิดฝากระโปรงเลยนะฝากระโปรง
มีดีต้องอวดครับ
มีต่อมาด้วย
อ๋อ ตัวนี้จริงๆ เครื่องเหมือนคล้ายๆ N55 N55 เลยของ M2 อ๋อ แล้วก็ modify อะไรไปบ้างครับ
ตอนนี้ยังไม่ได้ทำอะไรครับเปลี่ยนแค่กรอง
อ๋อ เปลี่ยนกรองอากาศ กรอง KNN
ครับแล้วก็อินเตอร์ครับ
แล้วท่อไอเสียทำไมมันถึงดังอะครับ
ท่อเสียก็ทำมาครับ
อ๋อ
มาแล้วก็เปลี่ยนอินเตอร์
โอเคไม่พูด พร่ำทำเพลงขอให้พี่สาธิตเลย
เบิ้ลเลยเหรอครับ
เบิ้ลเลยครับ อย่างนั้นแหละ อย่างนั้นแหละเบิ้ลไปเลยดี เดี๋ยวไปดูกัน เท่าไหร่
122
122.6 โอเค
แต่ผมไม่หาไม่จอดไม่ได้ผมขับเหยียบ10
ดังใช้ได้ครับพี่ 122.6 ครับ
122.6
ครับ ถือว่าตอนนี้เป็นอันดับ2ฮะ
เหรอครับ
ครับ ขอบคุณมากนะครับ
ครับครับไม่เป็นไรครับขอบคุณครับ
ครับ
สวัสดีครับผมชื่อจิมนะครับ
ครับ
ขับ M5 E60 ครับ
ครับ ครับ
ทำท่อ ที่พี่พลดอนเมืองครับ
ครับ
แล้วก็ปลายเป็นของนอกอะครับ แต่ว่า
เดี๋ยวพาไปดูหน่อยนะครับไปครับ
ได้ครับ เดี๋ยวจะลองมาเบิ้ลที่ฝั่งนะ
นะฮะ ไปเลยครับ ไป โอ้สะใจมาก เดี๋ยวไปดูกันว่ามันได้เท่าไหร่ maximum ที่ 112.4 เดซิเบลครับ
โอเคครับ
โอเค ขอบคุณมากเลยนะครับ
ครับ
สวัสดีครับผมเติ้ลนะครับ
ครับ
และก็เป็นเจ้าของ M4 CS คันนี้นะครับ คันนี้เนี่ยได้ทำการเปลี่ยนท่อ Akrapovic ทั้งเส้นนะครับ รวมถึง downpipe ด้วย ส่วนแรงม้าก็เดิมจากโรงงานเลยนะครับ 410 แรงม้า เดี๋ยววันนี้เนี่ยเราจะมาทำตัว Exhaust Challenge นะครับ ว่าใครจะดังที่สุดในงานนี้ครับ
สุดยอด เดี๋ยวไปดูผลกันครับ
ได้ครับ
123.8 เดซิเบลครับ ได้ 123.8 เดซิเบลครับตอนนี้
ครับ
เท่าที่รู้ตอนนี้น่าจะเป็นอันดับ 2 อยู่
โอเคครับ
โอเค แต่เสียงเพราะมากนะครับ
ครับ
ขอบคุณมากเลยครับ
มาครับ
ครับ
สวัสดีครับ ชื่อซันนะครับ
ครับ
แล้ววันนี้ขับ M4 F82
ครับ
ก็รถ จูนมาแล้วก็แค่เปลี่ยนท่อพักปลายเป็น e m u
ครับ
แค่นั้นครับผม
ลองดูครับว่าวันนี้จะได้ที่เท่าไหร่นะฮะ
ได้เลยครับ
ขอบคุณมากเลยครับ 119.8 เดซิเบล
สวัสดีครับเงาะครับ จาก Liberty Walk Thailand ครับ Infinite Motorsport ก็วันนี้มากับ Z4 E85 ครับ ก็มี Modify เป็น part ของ Liberty Walk ครับ เครื่องยนต์เป็น 2,500 cc ครับ เครื่องยัง standard อยู่ แต่ว่ามีท่อไอเสียที่ Modify ทำที่ในไทยครับ ก็วันนี้จะมาทำ Exhaust Challenge อยากดูว่าจะได้สักกี่เดซิเบลกันไปดูกันครับ
สู้ก็ได้นะ สู้ก็ได้นะ
ลองดูครับ
โอเคครับ ไปเลยครับ ดูรอบหน่อย 99.4 เดซิเบลครับ
ยังเหงา
โอเค
สถิติเท่าไหร่นะครับ120
ตอนนี้สูงสุด 125
ขอบคุณครับ
โอเคได้ครับ ขอบคุณมากนะครับ ครับ
ครับ
สวัสดีครับ
โอเคครับ รู้สึกตอนนี้คือได้ที่หนึ่งครับ รู้สึกยังไงบ้างครับ
ก็ไม่รู้สึกยังไงเพราะว่าผมก็ดังกว่ารถอยู่แล้วอะครับ
It's the motherfucking Eagle Double G.
Snoop Dogg.
You what?